Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT channel นะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็วันนี้นะฮะเรามาอยู่ใน ไอ ดี เซิร์ฟ สิบสอง นะครับผมซึ่ง เซิร์ฟ สิบสอง นะครับผมทุกวันเสาร์นะมันจะเป็นศึกดวงทุยศึกด่วนนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับศึกด่วน ในวันนี้นะครับผมเราอยู่ในที่ทีมปีศาจนะครับผมก็ เข้ารอบมาแล้วฮะเข้ารอบมาที่รอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้วนะครับผม โอเครอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับผมมาเจอกับ ไอ อาร์ กาดอนนะครับผมแล้วก็เออผมยังไม่ได้เข้าผมเพิ่งเข้ามามี RPGNN ด้วยนะครับผมโอ้โห วันนี้ตึงจัดๆเลยนะครับผมมี R โอ้โหมีโปเต้ด้วยนะฮะจังหวะนี้โอ้โหไม่ก็มีโปเต้มี RPGNN นะครับผมแล้วก็มีลุงนี่ครับผมอือหือเดือดจัดๆเลยนะครับผม ก็ เอ่อผมอยู่กลุ่มสองนะโอเคก็เดี๋ยวไปดูเกมที่เจอระหว่างเบรูหน่อยก็แล้วกันนะครับผมก็พลังสิบเอ็ดล้านกับลุงยุทธพลังสิบหกล้านนะครับผมเอ่อทีมของลุงยุทธก็มีเจ้าอาชูราคาบุโตะนะครับผมก็มี เจ้าตัวโกเคสึนะก็มีเจ้าตัวฟินิกซ์แมนนะฮะแล้วก็มีเจ้าตัวโบลอสนะฮะโบลอสแล้วก็มี เกียโลเกียโลแล้วก็ตามด้วย ราชา น่านฟ้านะฮะเดี๋ยวเราไปดูเกมการแข่งขันของเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมว่า มันเป็นอย่างไรนะฮะ damage มันจะจัดจ้านขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมเริ่มเกมมาเป็นโบรอสนะฮะใช้ลูกเตะราชันเตะยอดหน้าเข้าไปหนึ่งดอกใส่ราชาใต้ดินครับผมแตกไปเลยนะฮะส่วนเขามาที่หมัดโกเอสึนะครับผมฟาดมาจังหวะนี้บรัมสี่ล้านนะฮะอ่านะครับผมทีนี้ก็เป็นนกฟินิกส์นะครับผมหงลูกไฟบรรลัยกัน แบมโอ้ยสี่ล้านเก้านะฮะค่อนข้างแรงกันเลยทีเดียวไปที่ชีวิตพังทลายครับบึ้ม โอเคทีนี้ครับผมเริ่ม turn มาเป็นลุงยุทธบ้างนะครับผมป๊าบหมัดโกเกสึก็ค่อนข้างเบานะเพราะว่าเปลี่ยนมาเป็นสายแท้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ หมัดฮุกอาชูราของเขามา หก แสนสี่นะครับผมเป๊ะเข้าให้โอ้โหราชนะฟ้าแตกไปแล้วครับผม มาครับผมนี่แน่เคาะไปหนึ่งดอกนี่แน่จิกไปหนึ่งทีแล้วก็เป็นลูกเตะ รา ชัน ห้าล้านสองโอ้โหเบาจัดเลยห้าล้านสองเอง อย่างเบาอะครับปั๊บ สามล้านนะฮะโกคิสึสามล้านตามด้วยหงลูกไฟครับผมนกฟินิกแบนครับผมอันตีเข้าไปดอกนี้ครับผมสามล้านหกครับโอ้โหไม่ตายแล้วก็ไม่แตกด้วยครับนี่เนี่ยโกแค่ซื้อไปล้านห้าครับผมเบาๆสายแท้งเบาๆไป จัดไปหนึ่งทีครับแบะโบะ ไปฮะ นี่เนี่ยราชานัดฟ้าเคาะไปหนึ่งทีตามด้วยด้วงลูกยุทธไปอีกหนึ่งทีนะฮะฮิวไปฮิวไป แล้วก็นี่เนี่ยเคาะหน้าไปหนึ่งทีครับผมนกฟีนิกแมนนะฮะมาครับผมลูกเตรา ชันโอ้โหแตกไปแล้วครับผมตามด้วยหงลูกไฟบรรลัย กัน เท่าไหร่ฮะโอ้โห แปดแสนนะหมัดโกยซื้อครับผมหมัดโกแค่ซื้ออืออุ้ยตึงอุ้ยตึง turn ที่สามแล้วนะครับผม หมัดฮุกอาชูราเคาะหน้ามาครับผมสี่แสนสองนะนี่เนี่ยลูกยุทธต่อยไปห้าแสนสามนะฮะนี่เนี่ยเคาะไปหนึ่งดอกครับตามด้วยจิกไปครับผมแปดแสนหกครับผมมา มา รุกเตะราชันยะเราไปดู damage กันนะครับผมจ้าโอ้โหสองล้าน ไม่แตกด้วยนะครับผมมาปิดท้ายด้วยหงลูกไฟบรรลัยกันเรียบร้อยครับผมตัวปิดฉากของเรานะฮะก็ชนะไป มาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยกันละกัน รอบสิบหกทีมขอเชียร์ก่อนปั๊บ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  โอเคครับผมอีกสองนาทีเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมในรอบสิบหกทีมที่เจอกับ ไอ อาร์ กาดอนนะครับผมก็เดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยนะครับผม เอาละครับผมทีนี้นะครับผมเราก็เหลืออีกเก้าวินาทีนะครับผมก็จะเริ่ม รอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้วนะครับผมสาม สอง หนึ่งไปกันเลยครับผมเรามุ่งไปดูการต่อสู้กันนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมมาเริ่มดอกแรกก็เป็น โบรอสนะฮะลูกเต้หลายฉันจ้า ปาบเขาให้เก้าล้านเจ็ดนะครับผมตีทวนหน้าทะแลงทะลุถึงกวนหลังเลยนะทุยทุยทุย โอเคครับผมเรียบร้อยนะโอ้โห มาครับผมจังหวะนี้หงลูกไฟบรรลัยกันของลูกยุทธครับผมแต้มสองล้านหกนะโอ้โห ค่อนข้างเบาอ่ะไม่พอใจเดี๋ยวต้องไปปรับ ต้องไปปรับชุดเซ็ตอุปกรณ์ของเจ้าตัวนกฟีนิกซ์กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมมัดโกคิซึของเขามาครับผมไออาร์คานอนแบมก็ไปเจ็ดแสนแปดนะครับผมมาครับผมทีนี้ก็ หมัดฮุกอาชูราโอ้โหไออาร์ครับผมฟาดเข้าไปฮะทีนี้นะครับผมก็เป็น ราชานัดฝาของเขานะครับผมเคาะมาก็ที่เป็นนี่ก็เป็นด้วงของเรานะครับผมเคาะไปหนึ่งทีนะฮะแล้วก็ตามมาที่เอ่อกิโลกิโลนะครับผมเคาะธรรมดาไปอีกก็เคาะธรรมดาไปอีกแล้วครับผมมาครับผมราชานัดฟางแล้วก็เคาะไปอีกหนึ่งทีนะฮะทีนี้นี่ครับผมก็เป็นโบ รอสของเราโอ้โห เตะฟรีไปหนึ่งดอกนะครับผมที่ก็เป็นนกหงลูกไฟบริการของเขานะฮะ แบมโอ้โหสี่ล้านครับผมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะมาฮะจังหวะนี้หงลูกไฟบรรลัยกันโอ้โห สองแสนนะครับผมสองแสนนะฮะโอ้โหมาครับผมหมัดโกเคสึหนึ่งล้านเจ็ดฮะหนึ่งล้านเจ็ดก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเบานะครับผมหมัดโกเคสึมา เฮ้มโอ้โหของเขานี่ค่อนข้างแรงนะหกหกล้านเจ็ดกันเลยทีเดียวนี่เนี่ยเคาะหน้าไปหนึ่งที นี่เนี่ยเคาะหน้าไปอีกหนึ่งทีมาดวงผมต่อยไปที่เอ่อจะงอยปากของนกฟินิกซ์ครับผมแตกไปเลยครับผมนอนไปเลยครับผมอ่ะ มาครับผมทีนี้ก็เป็นโบลอสของเรา <laughs> แบมเรียบร้อยแตกครับผมไป หมัดเออไม่ใช่นี่หงลูกไฟบรรลัยกัน อืม สองล้านหกครับมาฮะจังหวะนี้หงลูกไฟของเราบ้างนะทำ damage ใส่เจ้าด้วงเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างดูครับเอ้ยล้านสามครับผมเบาๆไม่เจ็บนะหมัดโกแค่ซื้อไปหมัดโกแค่ซื้อไป ไปอีกแปดแสนแปดแสนสี่ครับผมเบาๆตายกันค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะสำหรับโกสึนะโอ้โห เคาะไปหนึ่งทีครับผมด้วงเขาอาวุธ อาวุธสามดาวด้วยนะค่อนข้างจะคือแบบยื้อ turn ยาวๆเลยนะครับผมจังหวะนี้มานี่เนี่ยเคาะหน้าไป จิกไปนะครับจิกไปแปดแสนแล้วตามด้วยโบรอสนะฮะป๊าบจบถ้าโบรอสได้จับก็คือเจ็บนะครับผมแบมเรียบร้อยครับผม สบายสบายครับผมรอบนี้ฝั่งปีศาจ ตึงจัดๆเลยนะบอกเลยว่าตึงจัดๆนะผมจะได้ไปเจอใครครับเนี่ยขอลุ้นแป๊บ ขอลุ้นแป๊บนึงนะฮะ ขอขอรับก่อน มาโอ้โหผมเจอตึงๆทั้งนั้นเลยตอนนี้โอ้โห โอ้โหดูก่อน โอ้โหลุงเจอกับ RPGNN นะครับผมขอดูเกมก่อนเลยตอนนี้คือขอดูเกมของ RPGNN ก่อนเลยนะฮะ อยู่ไหนครับเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้ครับผมดูการต่อสู้กันหน่อยนะครับผมว่า เป็นยังไงนะเราจะปรับอะไรได้บ้างนะฮะ ก็เป็นโกเฮสึของเขานะ โกเฮสึของ RPGNN จะเร็วนะจะเร็วจะเร็วก่อนจะเร็วกว่านะฮะ เอาละฮะทีนี้ก็ เดี๋ยวผมต้องมาลองดูกันหน่อยกันแล้วกันว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะสำหรับโอ้นี่เนี่ยเคาะไปโอ้โห โอ้โหไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บครับโอเคผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วครับผมกดข้ามไปเลยผมปอไปปรับสามนาทีเดี๋ยวเราไปเจอกันนะในเมื่อเราเจอกับ RPGNN แล้วเนี่ยเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับผมก็จะจะสิ้นสุดแค่เอ่อ รอบนี้หรือเปล่านะรอบแปดทีมนะครับผมเดี๋ยวก็รู้กันนะครับผมอีกสามนาทีเท่านั้นเองนะครับผม เอาละครับผมเวลานาทีระทึกใจใกล้เข้ามาถึงแล้วครับผมไปกันเลยครับผมเรามาดูเกมกันนะผมว่าเราจะชนะหรือเปล่าโอ้โห เขาเร็วกว่าทั้งหมดเลยนะโอ้โหน่าจะปรับความเร็วมาเยอะอยู่นะครับผมมา แบมโอ้โหแตกโอ้โหโบลอสแตกเรียบร้อยครับผมน่าจะจบเกมแล้วฮะโบลอสผมแตกในพริบตาครับโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่มีโบลอสก็ไม่เป็นไรนะผมปั๊บโอ้โหเรียบร้อย มามาโอ้โหโบลอสเรา โบลอสเราแตกในพริบตาเลยนะโอ้โหไม่น่าพลาดพลาดพลาดรู้อย่างนี้เนี่ยเอาแบบว่าเอาโบลอสเอาเอาโกเอสึไปไว้หลังยืนกลางเนี่ยน่าจะดีนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันต่อนะถึงแม้โกเคสึเราจะไม่มี damage แล้วเราก็มาดูกันนี่แน่ ตัวทำ damage ของเรานะตอนนี้ก็มีแต่ นกฟินิกซ์เท่านั้นนะซึ่งเป็นนกฟินิกซ์ห้าดาวนะครับผมแล้วก็ ความเร็วเนี่ยช้ากว่าด้วยนะช้ากว่านกฟินิกซ์ RPGNN ด้วยนะครับผมทีนี้มาดูโบรอสนะจะเตะโกคิสึของลุงยุทธแตกหรือเปล่าไม่แตกครับผมก็เด้งกลับคืนมาในทันทีเลยนะครับโอ้โหซัดเข้าไปฮะ มามาเอาวะหงลูกไฟ บรรลัยกันแบม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยมาครับผมไปครับผมไม่เจ็บครับผมไม่เจ็บฮะยืนยาวๆไปหมัดโก เคสึไปครับ เลือดเรายังเต็มอยู่เลือดเรายังเต็มอยู่มาหมัดฮุกอาชูระงัดหน้าไปหนึ่งทีครับผมมา ก็มาดิครับผมเลือดยังเต็มอยู่นะฮะมาหมัดโก เคสึของหมาค่อนข้างแรงนะยังไงยังไงติดต้านทานที่ด้วงนะด้วงก็ยังเลือดใช้ได้อยู่อะเตะไปให้เตะไปเลยให้เตะฟรีๆไปไอ้แน่เข้าไปโอ้โหแรงจัดจัดแรงจะจัดมาหงลูกไฟบรรลัยการของเขานะฮะมาดูกันนะครับผมเฮ้ยบัมโอ้โหแตกไปแล้วครับดวงของกับผมแตกไปแล้วโอ้โหพลาดพลาดอย่างหนักเลยตอนนี้ ยังไงครับผมซัดหน้าเข้าไปหนึ่งดอกครับซัดหน้าเข้าไปหนึ่งดอกครับผมมาดูโกเคสึตอกส้นบาทามาที่หน้าของโกเคสึลุงยุโกโกเคสึของลุงยุทธไปบ้างครับผมจังหวะนี้แบมมามาเลือดเหลืออยู่อ่ายังไม่ถึงครึ่งเลยนะแต่หมัดโกเคสึของเขานี่ค่อนข้างแรงนะ damage จัดจ้านโอ้โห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 เรียบร้อยปิดเกมโอ้ไม่นะอย่าเพิ่งตายโอ้ my god แพ้ไปเนี่ย ก็ เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับศึกดวลเซิร์ฟสิบสองก็แพ้ให้กับ RPGNN นะคือเอาจริงๆผมแพ้นะผมแพ้ที่ความเร็วนะครับผมผมบอกเลยว่าเอ่อ ไอ ดี ของลุงยุทธ ไอ ดี นี้ความเร็วไม่ค่อยมีนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปต่อกันในเซิร์ฟ ไอ ดี หลักนะครับผมเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์นะครับผม เอาละครับผมทีนี้เราก็ตัดเข้ามาในรอบรองของ ไอ ดี หลักกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์นะครับผมเริ่มการต่อสู้มานะครับผมเป็นโบรอสของลุงยุทธนะฮะเปิดไปก่อนอีกเช่นเคยนะครับผมเตะยอดหน้าโบรอสของวาซาบิไปครับผมเตะตัวหน้าทะลุถึงข้างหลังและตามด้วยหมัดโกเคสซือของลุงยุทธครับฟาดหน้าเข้าไปจังหวะนี้ครับผมสี่ล้านนะฮะโอเคครับผมมาโกเคสซือของวาซาบินะครับผมแบม ห้าล้านเจ็ดครับโอ้โหแรงจัดๆเลยนะครับผมมาครับผมหงลูกไฟบรรลัยกันนะครับผมยัดหน้าไปที่ด้วงอาชูราคาบุโตะนะครับผมเก้าแสนนะครับผม อาชูราคาบุโตะของเขาบ้างครับผมงัดหน้าขึ้นมาจังหวะนี้เท่าไหร่ครับผมเจ็ดแสนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเคาะไปเบาๆเคาะไปเบาๆของโบรอสนะเคาะไปเบาตามด้วยคิวปิดพังทลายของเขาครับผม แบม ล้านสามหุ้ยแรงอยู่นะล้านสามค่อนข้างนี่เนี่ยเคาะหน้าไปหนึ่งดอกโอ้โห ไปครับผมจัดไปจัดไปโบรอสโบรอสจับตายโบรอสจับตายบึงเรียบร้อยครับผมตามด้วยหมัดโกยสือไปเน้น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 โอ้โห สองล้านครับผมจังหวะนี้มาครับผมนกของลูกไฟอะไรกันเรียกได้ว่ามากันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยกันเลยทีเดียวครับโอ้โหหนึ่งล้านเก้าเลยครับผมเป็นอาชูราคาบูโตของเขาบ้างงัดหน้าขึ้นมาจังหวะนี้ครับผม ค่อนข้างเดือดกันเลยทีเดียวนี่เนี่ยเคาะไปหนึ่งทีเคาะตามเคาะ คิวบิดพังทลายนะครับผมโห damage ต้องเป็นล้านนะครับผมบอกเลยโอ้โหแปดแสนนะแปดแสนนะไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่เคาะไปหนึ่งทีนะฮะเก้าแสนแปดนะครับผมตามด้วยโบรอสลูกเตะลาชันของเรานะฮะโอ้โห โอ้โอ้ my god สิบห้าล้านอุ้ยแรงจัดๆเลย ไปครับผมเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าแสนหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้หงลูกไฟอะไรกันยัดหน้าเข้าไปที่แปดหมื่นสามนะครับผมมาครับมาครับผมจังหวะนี้งัดหน้าเข้าไปโอ้โหเท่าไหร่ครับหกแสนเก้าเลยครับตอนนี้คือพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับผมไปครับผมไอ้แน่คิวบิกพังทลายสองแสนห้าครับผมเคาะหน้าเข้าไปหนึ่งดอกหกแสน ดอกดอกละหกแสนนี่ครับผมมาดูลูกเตะราชันนะครับผมว่า damage มันจะแรงจัดจ้านขนาดไหนสิบเอ็ดล้านครับผมแตกนะฮะ เรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราเข้าไปชิงนะจะได้ชิงกับใครเรามาดูกันเลยครับผมทุกคน เฮ้ยโอ้โห คือชิงกันทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับผมกับมิสเตอร์ท็อปแมนนี่โอ้โหเอาละครับผมทีนี้เราก็มาดูในรอบชิงเซิร์ฟ ไอ ดี หลักของลุงยุทธกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมมา เริ่มแรกนะครับผมลูกเตะลาชันนะครับผมโอ้โหมาครับผมจังหวะนี้แบมครับผมสิบสี่ล้านนะโอ้โหแรงจัดๆเลยนะครับผมมัดโกเคสึเท่าไหร่ครับผมโกเคสึอยู่ที่สี่ล้านเก้านะครับผมมัดโกเคสึแล้วตามด้วยหงลูกไฟบรรลัยกันครับผมแบม สี่ล้านหกนะค่อนข้างแรงอยู่นะครับเนี่ยหมัดโกเอสึของมิสเตอร์ท็อปแมนมาโอ้โหแรงจัดๆนะแปดล้านสองนะครับผมตามด้วยหงลูกไฟบรรลัยการของมิสเตอร์ท็อปแมนนะค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับผมสามล้านหกนะฮะตามด้วยหมัดฮุกอาชูราของเขางัดหน้าไปที่ราชาน่านฟ้าของเรานะครับผมแตกไปเลยนะครับผมตีเนี่ยต่อยหน้าไปเก้าแสนหกครับผมนี่เนี่ยเคาะมาเหรอเคาะมาเหรอนี่เนี่ยเคาะหน้าไปแตกไปเลยครับผมดรจีนัทนะครับผมมาโบรอสของเรา เตะไปที่ฟินิกแมนแบมเข้าไปโอ้โห มาครับผมหมัดโกยสื่อของเราบ้างนะครับผม มาหงลูกไฟบรรลัยกันแบมโอ้โหครับผมล้านสองนะตามด้วยหมัดโกยสื่อของเขานะครับผมจังหวะนี้มาดูกันนะครับผมปั๊บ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 โอ้โหห้าล้านแปดนะก็ยังคงแรงเหมือนเดิมนะตามด้วยหงลูกไฟบรรลัยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผม อาจารย์นี่แน่ครับผมสามล้านห้านะแผงหลังของลุงยุทธก็ยังคงยืนอยู่ได้นะครับผมโอ้โหงัดหน้าเข้ามาจุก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 แต่ไม่เป็นไรไม่เจ็บนะนี่แน่ตีธรรมดาติดคิติคอนไปหนึ่งล้านนะครับผม เคาะหน้าไปอีกหนึ่งล้านนะครับผมแรงจัดๆเลยเฮ้ยใช่หรือเปล่าครับผมหนึ่งล้านหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันมาครับผมจังหวะนี้โบลอโดสิบสองล้านแตกไปแล้วครับผมตามด้วยหมัดโกยซือเข้าไปซ้ำแบบจุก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 โอ้โห ล้านสอง มาหงลูกไฟบริการของเรากันบ้างนะครับผม หนึ่งล้านเน้นๆหนึ่งล้านเน้นๆแล้วตามด้วยหงลูกไฟบริการของเขากันนะฮะมาดูกันนะครับผมแบมสองล้านห้านะสองล้านห้าไปเบาๆเบาๆหมัดฮุกอาชูราของเขางัดมาที่นกของเรานะมาไม่เป็นไรไปเกียโรตีธรรมดาโบรอสตีธรรมดาไป ตีธรรมดาไปเจ็ดแสนด้วงตีธรรมดาไปเจ็ดแสนนะมาครับผมปิดเกมแล้วครับบอกเลยว่าปิดเกมนะมาดูว่า damage มันจะทะลุเท่าไหร่โอ้โหไม่แตก เฮ้ย ปิดเกมไม่ปิดแต่ไม่เป็นไรเรามีโก แค่เสือเรียบร้อยครับผม แชมป์ไป แชมป์ไปเราก็ยังคงเป็นแชมป์ในเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์อีกเหมือนเคยนะครับผมอืม หล่อเท่หล่อเท่ไปใส่กรอบกันหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปใส่กรอบกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ ไอ ดี หลักของเราไปรับไป รับไปเน้นๆ อ่าอันนี้มันเป็นกรอบอ่าแชมป์ไต่เขานะแต่ขอเปลี่ยนหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราค่อยมาใส่ อ่ากรอบแชมป์ไต่เขานะฮะแต่วันนี้เราใช้เป็น กรอบแชมป์ศึกดวลกันไปก่อนนะ <laughs> โอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะถึงแม้ว่า เซิร์ฟสิบสองของลุงยุทธจะแพ้ RPGNN ไปก็ไม่เป็นไรแต่เซิร์ฟ ไอ ดี หลักของลุงยุทธก็ยังคงเป็นแชมป์อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยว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 นะครับผมยังไม่จบนะครับผมยังเหลือศึกดวลอีกหนึ่งเซิร์ฟนะครับผมก็เดี๋ยวลุงจะพาไปดูเซิร์ฟหนึ่งห้าศูนย์ก่อนนะครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับผมยังไม่เคยได้แชมป์มาก่อนเลยนะครับผมสุดท้ายก็ได้จนได้นะครับผมเพราะ เพราะอะไรรู้ไหมครับผมเพราะ G-Not วี สอง ตัวเดียวเลยครับผมเดอะแบกของจริงนะครับผมสำหรับเจ้า G-Not ตัวนี้นะครับผมสำหรับในเซิร์ฟหนึ่งห้าศูนย์นะครับผมเดี๋ยวจะไปให้ชมเกมสักสองเกมนะมาดูเกมนี้ก่อนเลยนะฮะเกมที่เจอกับอายุโยนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผมมาดูเริ่มเกมก่อนนะฮะเป็นเจ้าจีนอสของลุงยุทธนะครับผมกระโดดเข้ามาระเบิดปืนจากคนจังหวะนี้เท่าไหร่ครับผมบั้มก็ให้ครับหนึ่งสิบล้านเลยทีเดียวนะครับผมก็ ไม่ตายสักตัวครับผม <laughs> แล้วมาดูแฟลชประกายแสงของเขานะครับผมโอ้ดูครับโอ้ยสุดเท่ครับผมสามล้านสองครับโอ้ damage แรงจัดจ้านมากๆเลยนะครับผมสำหรับแฟลชตัวนี้นะครับผมจัดดิสแคส boost damage ไปจีนอตล่างสองของฝั่งเขานะฮะทีนี้ก็เป็นกาโร่ของเราแล้วปัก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 เข้าไป ห้าล้านหนึ่งครับผม damage แฟลชประกายแสงตายไปแล้วครับผมแล้วก็ลิลีของลุงก็แตกไปเรียบร้อยนะมาดูระเบิดปืนจากกลของเขากันบ้างนะครับผมอาบัมโอ้โห หกล้านแปดค่อนข้างแล้วโอ้โหเคาะหน้าไปแตกไปเรียบร้อยครับผมมาที่อ่าสะบั้นแขนของลุงยุทธครับผมปัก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  เรียบร้อยครับผม ตายไปเลยครับผมโอ้โหปิดเกมครับผม one turn kill นะเรียบร้อยไปนะครับผมทีนี้เราไปดูรอบชิงนะซึ่งรอบชิงเนี่ยเราคือแบบ คือแพ้เขาตลอดเลยนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเราชนะได้นะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมไปรับชมเกมไปก่อนเปิดไปด้วยระเบิดปืนจักรกลเหมือนเดิมนะครับผมเร็วก่อนได้เปรียบครับโอ้โหเก้าล้านหกครับผมขาดไปสี่แสนนะโป้เข้าไปโอ้โหล้านสองเคาะแรงมากๆเลยนะครับผมมาดูกาโร่ของเขากันบ้างนะครับผมกาโร่ของปาร์คแกลแฮมครับผมเท่าไหร่ครับโอ้โหเก้าล้านสี่อุ้ยแรงจัดจัดแรงจัดจัดนี่เนี่ยเคาะหน้าเข้าไปหนึ่งดอกครับผมเป็นยังไงล่ะเจ็บไหมเจ็บไหมโอเคครับผมระเบิดปืนจักรกลของเขามาอีกหนึ่งทีครับผมปึ้ม หกล้านสามครับผมซิลเวอร์แฟงแตกครับผมของลุงยุทธก็เหลือสี่ตัวของเขาก็เหลือสี่ตัวเท่ากันนะครับผมจังหวะนี้หมัดกาโร่ปล่อยหมัดไปครับผมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับผมสี่ล้านหนึ่งแตกครับผมกาโร่ตายก็ถือว่าเราเนี่ย ปิดเกมจบกาโร่ได้นะครับผมมันก็ทำให้เกมของเราเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบแล้วก็จีน้อยของเราก็ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับผมก็ทำให้เกมนี้เนี่ยเราเนี่ยคว้าแชมป์มาครองครับผม อเคาะหน้าไปไม่เป็นไรครับผมสำหรับดาร์กชายเนี่ยเอามายืนเอามายืนใช้ passive เฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมมาระเบิดปืนจากกลปิดเกมไปเลยครับผมสองล้านสามเรียบร้อยฮะได้รับแชมป์ไปครับผมรอเท่รอเท่เช่นกันนะครับผมอือ ขอไปเปลี่ยนกรอบไปเปลี่ยนโปรไฟล์ The Back สักนิดนึงหน่อยก็แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมทุกคนครับอ่ะกรอบโปรไฟล์อยู่ไหนอะเนี่ยแชมป์แชมป์ จัดไปฮะแชมป์รูปร่างรูปร่างมาจีนอตจีนอต จีนอตมาโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับตราตรา ตาไปตาอะไรดีตาอะไรดีไปหล่อเท่หล่อเท่กันไปเลยทีเดียวครับผมสำหรับ อ่าเซิร์ฟหนึ่งห้าศูนย์นี่ก็ได้แชมป์มาครองจนได้นะคือจริงๆนี่ปั้นนี่ปั้นแต่ตัวนี้เลยนะครับผมจีนอตล่างสองนะครับผมนี่แหละครับผมผมถึงบอกว่าการเก็บตัวดำเนี่ยเก็บให้ดีๆเลือกตัวปั้นได้ดีๆก็จะทำให้เราเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT channel ด้วยนะครับผมลุงยุทธจะได้มีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์เกม One Punch Man มาให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมกันนะครับผมยังไงวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย